วันนี้มาดูโม่1คิวนะครับ อยู่ในขั้นตอนการ เชื่อมเก็บงาน ใส่ใบเรียบร้อยแล้วครับ วงแหวนเป็นเหล็กตันนะครับ เป็นเหล็กเหลี่ยมตัน กึ่งขึ้นรูปใหม่ครับ ใบกวนสามารถตีปูน ให้เป็นเนื้อคอนกรีตได้ดีเลยครับ ฝาชีเหล็กหนาๆ ใช้งานนานๆ สนใจสั่งซื้อโทรสอบถามได้เลยนะครับ 081-9541074